สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมกับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวนำครับ
พาพี่น้องมาหาหน่อไม้กระสะเบิ้งข้างนี่เด้หามาแล้วหน่อไม้กระสะนะค่ะคนละสายพันธุ์เป็นหน่อไม้ป่าแต่ว่ามันเป็นพันธุ์กระสะเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยนี่ขนเนาะขนาดเล็กนะคะคุณน่ะเห็นปะเห็นละ <laughs> คุณน่ะเห็นปะเห็นละตอบเองเว้าเอง
ถามเอง
ถามเองตอบเองนี่เด้ถือนอนหนึ่งนี่หนีบอยู่เนี่ย อืม มันหนีบนะ พี่น้องเพิ่นมานะเพิ่นก็หักมาต้มมื้อแกงพุ่นละคนก็ได้ คันก่อหลายกะโอ้ยมันก็บ่ได้เอาง่ายดอกแต่ พูดถึงคือตะกี้พูดน่ะงามบ่ค่ะ บ่ได้
ใกล้กันนะเอานะข้างๆกัน อะไรนอนหนึ่งพันมันปาดแล้ว
นี่บ่ เนี่ย นี่สิได้นอนนี่ล่ะ อืมบ่ทันได้ไปเลือดแล้วบัดนี้ อืม
มันเปิดแล้วดิ
คือบ่รู้ ตอนนี้ยามหาบ่รู้สึกเจ็บเด้อ ถ้าถามว่าสะเสริมเอาหน่อไม้เมื่อไว้กินบ่กะแม่นเด้อพี่น้องเด้อกินก็กินฝากก็ฝากอ้าตาย แต่บ่ปาดเด้ เลือดก็ออกไปนี่
มุนครับมุนมุน แม่นบ่
โอ้แม่นอยู่แต่ว่าก็น้อยหน่อยเอาอยู่บ่
หน่อยก็ไว้
อือโอ้ยเอาดอกอือ
ไหน
กินกับไพ่ก็ได้
เห็นมันอยู่ไกลพอด ไปบ่ฮอดโอ้นองงานตัวน่ะ
งองาม มันก็ใส่สมีโอ้ถือว่าสุดยอดของหน่อไม้แล้วเนี่ยพุ่นน่ะ
ไหนครับ
เห็นบ่
แม่นดิน
เอาวะ
อะไร
พอต้มอยู่ดิล่ะ มาถือเบียน ตรงนี้ก็คือหน่อไม้หน่อย นี่
แล้วพุ่น รถบ่พัน
อืม
เออพุ่น
อืมต้องไปปาดแก่นั่นได้ป่ะ
งาม
อืม
อืมงามงาม
ระวังงามกระสะ หอกระ อืม
หนักแล้ว
อืม อืมโอ้ย โอ้ยอืม อืม
อืมสวย
อืมอืม อ่อนนะ
ได้หลายอยู่
อ่อนเลยได้น้ำใหม่นะ คือฝน เธอฝนมีดปะ
แม่น
งามงามพี่น้อง
เข้าวะ
อืมเขาอยู่ อืม ไปฮ้อนไปน้ำได้หลายเติบพี่ดอก
เห็นดิ
อืม
นอกเส้นนางงามน่ะ
นอกจาก เนี่ยต้นไหนงามงามพี่น้อง
ต้ม
ต้มขายเนี่ยโอ้เพิ่นก็ ขายเท่าไรก็ขายหมดขายนอดิบกันเลยเนี่ยเพิ่นได้จังสี่ละหมด นอกจากซ่านี่บ่ใหญ่เกินนี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคันถือสายพันธุ์ใหญ่ก็ใหญ่อยู่เนาะ อันนี้ของเขาเป็น มันเป็นกอขีเนี่ย เอาไปต้มไป
ไป
หาข้างไหนต่อค่ะ เพราะได้จะต้ม
ต้มในเก่าละติ
หน่อยขันหมานถือของคนมาไปกะเวทเดียวเด้อพุ่น นั่นนั่นบ่เบิ่งเด้อนั่นจังซี่ ออกกระเบ้า พยายามโอ้เหนียงถึงอันนี้งามต้นน่ะ
อืม
ลูกขึ้นถึงปะอืมหลายก่อนเนี่ย
นี่ตัวไหนเงี้ยมา
นี่ต้นเหนียง เบิ้งที่ลูกขึ้นถึง
ขนาดงามงามหมดเลยนะ ตั้งสามสี่แหนงคุณ
เอาหน้าบุเด้ ขึ้นหลาย โอ้ดีอยู่ดอกเอามีเห็นใจราคาได้กู้เขาเรียบร้อยแล้วล่ะ เพราะสนี่ ตายเขาอ่ะ ป้าดำปื้มๆนะ เพิ่นเอาเวลานี่ทุกมือเด้ เวลาเพิ่นบ่มาเอาที่แบบ
เออเดี๋ยวก่อนระวังมือระวังมือ
อุ๊ย
โอ้ค่อยหาไป
ที่อ่านเพิ่นเก่ามากินก็ได้
ข้างหน้านะครับ
นี่ก็เลยเอาแต่ซุ่ม งาม
อืมอย่างงาม
หมดแล้วไปแบบ
เบิดละเดี๋ยวเต้นเนาะ
ที่ได้ลงเทื่อเดียวเลย หมดแล้วเนาะ
เบิดละเฮ้ย
งามป่ะพี่น้องคันใดซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดของหน่อไม้กระแสะเวลาไปต้มขายกับพอดีงาม แต่เพิ่นเป็นแหนงที่ว่ามันเป็นคอสั่นเนาะ เป็นแหนงเสียพอดีพอดีเนี่ย ไปค่ะสายน้อยอยู่ก่อน
สองนอ
นี่สิว่าเต้ยเราสิว่าอย่าง
นี่เห็นไหม
คันอัน เพิ่นถือฝนนะหน่อไม้นะเพิ่นอยากออกขึ้นอย่าง ยามฝนเพิ่นก็ได้สืบเนื่องอยู่บ่ค่อยมีผู้ใดมาเอาดอกเนาะเธอเนาะคนจะไปหาหน่อไม้ไผ่ป่า หน่อไม้กระสะกะสิรอดโตไปโอ้งามเด้พุ่นน่ะ
นี่เห็น
พี่น้อง เบิ่งเธอต้องแปลงน่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ฉันจะเอาได้เนี่ย
สองนอ
อือหืองามเด้
โอ้งาม
ได้นอสนิทบนหางในอีกนอนึง ต่อเดียวกัน นอสนิทก็ถือว่างามแล้วพี่น้องหน่อไม้กระสะ
ใช่ อืมรอนี่อ่าหกนอ
พุ่นน่ะ เลือกงามงาม
งามครับไป ได้อยู่นะ
นี่บ้านเนี่ย
แม่น
จำนี่บ่
เออละ
นี่บ่
เออแม่น
มาลูกไหม อืม
งามอยู่ว่ะ
งาม เยอะจน เหงาก่อน ค่อยเหลือเพิ่น
ไป อยู่เถอะ
นี่น่าจะเป็นนอ ต้องหาเสร็จแล้วน้องไม่กระแส น้ำแรงเด้นี่พี่น้องยังไม่ถึงว่าน้ำฝนเนาะ
ไปครับ
ตา
อืม
พี่น้อง อืม อืม น้องงามพี่น้อง บ้าง น้องแม่น้อง
ขาว
ขาวจ้ว ก็ต้องเป็นสายพันธุ์หน่อยเด้อพี่น้องพามาหาสมามาหาตัดเนี่ยก็บอกนออันเนี่ยก็ มาไม่อัน ไล่หน่อยอันละเนาะ นี่พันกระสะค่ะ อืม อืมขาวขาว อืมเดี๋ยว
คุณนอนนี่ยังไง
นี่ว่านอนหนึ่งบัน
นอนนี่นอนงามอยู่นะ
หัวตาอันโพแห้บ่เห็น
นอนงามดิ
อืม อะไรอยู่เนี่ยปุ่นนะ ตุปุอยู่น่ะบัน มันจะว่าโชคดีหลายเติบ ข้างในน้องใหม่ปุ่นนะ งามงามจะได้รุ่นนี้หมดเด้เนี่ยกระสะหรือว่าไผ่ป้าก็ได้เนาะ
แม่นไปครับ มันฮ้อน
ตามมาเราที่งามมุนี่ บางเทื่อมันสะสมบ่ได้หลายกะเขาเอาเมื่อปอกไปต้มเนาะบัดเนาะ ต้มไปให้พี่น้องเห็นกินอยู่นะละ นอสนิทหมดนี่ จบเอง
เจียงฝนบ่เจียง
รถ นะออกไปนี่ อันนี้
เลาะหาไปมันห่างเนาะ อ่า พี่พี่นอนหนึ่งเถอะ
ต้นไม้ซอยชีวิต ฮอดฤดูฝนมาโหยดิเนี่ยพี่น้อง บ่มีน้ำปังบ่มีหยังแต่ว่าฝนก็ยังบ่พอเพิ่นหันอยากออกเนาะ ไม่ได้เพิ่นเอานอกข้างนั้นบัง อืมพี่น้องงามงาม
ไป มืดตึ๊บครับ
งาม ปิดไว้นี่นะ
มืดละไปไป หามานี่เป็นฝนมาแล้ว
เป็นว่าอะไรจังมา เวลาเก่า
ไปไปใครกู้เขาแล้วละ
ตกระบำ
ตกแล้วบ้านเขาน่ะพูดครับ มืดตึ๊บ มาละ
กำลังสิได้น้องใหม่พี่น้องโอ้ย เอารถนะ
ไป ไปครับ
งามเลย
นี่ใจ
อืม
โอ้กดนอกมันตัวน่ะ
อืม ข้างนอกน่ะก็มีอยู่ จะเห็นปะ
นั่นเลย
อืมอดบ่ได้ ป้ามาอยู่แตะว่ากะย่านพุ่นน่ะนอนอยู่ นี่ว่า ออกหลายอยู่นี่ถ้ามันได้เบิ่ง มันกล่องหกนี่นะ ที่ว่าเหลืออยู่ งามงาม โอ้ยอย่าเพิ่งห้องเด้อ ฝนมาก็ยังบ่ย่านเท่าฟ้าห้อง
นี่ ไป
เพิ่นรีเพิ่นให้อยู่น้อมงามเฮาน่ะพุ่นน่ะ เอางามนี่นี่ล่ะว่าเพิ่นหัวตะได้ ฝนหัวตะมาเด้เดี๋ยวเห็นบ่
อืม
งามงาม
มาถึงนี่ผมเป็นเอาแล้วเต้นเนาะ
เพิ่นเอาละ เพิ่นหัวตะโพ ก็เลยได้เนี่ย งามก็รอ
ไป เนียงบ่ นี่ไป
เมื่อก่อนนั่นดิมันเป็นน้อยไงอยู่บัง
ถึงหัวละ
ไปพี่น้อง ได้ตื้มเยอะ โอ้ยกำลังมวนโอ้เฮ้ยบาดสิเหมือสันพี่น้องแต่ยังมาเล็มอีกคือเก่าเด้อค่ะเนี่ยอยู่นี่ค้างเขานะเนี่ย
หน้าเก่า
มางาม
แตกแหนงหน่อย
กำลังแตก
มุนเข้าไป
เอาต้นหนาสนหลดเลย อืม มาถือผลไปแค่นี้ ย่านกำพุ่นละเนี่ย
อืม
ออกหลายสะดอก น้ำมันที่ก่อนนี่นะ ต้นอันนั้น เข้าไปต้น อืม อืม
ฟังเสียงปุบปัดปุบปัด
เออมันตะหนาม เพื่อสิได้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้อยู่ได้กิน แล้วสึกกับมากขนาด แล้วก็มา แล้วก็ พาพี่น้องมามวน มันมาเก็บกับพ่อลูก อืม อืม โอ้นอนนั่นให้งามจะไม่ได้หมุนเข้าไปอีกต่อไป อืม เดี๋ยวแป๊บนึง ต้นไฟป่า อืม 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 จะทายก้นกันเด้อ อายพี่น้อง
ได้ นี่สามหน่อสวยๆครับ
ตามไผ่ป่า ว่ามันกระสะ เฮงเฮงพี่น้องเด้อ น้องไม่เพิ่นจะออกเลยเด้อ อืมงาม
นี่
อืมพี่น้องงามเดียว นอนในบ้านได้ไงการขอบ
ไปแล้วเต้น
อืม อืม โอ้ทางผิดตรงนี้หรือเปล่า โอ้ สองละ
หานไปหานไป
อืม ฮัลโหลนี่ เพิ่นขึ้นเพิ่นคืนซีบเนี่ย นี่
อืมน้ำ
วันนี้ถือฝนมาเพิ่นก็คืน อืมเลย
นี่ครับ
เอาเนาะ อืม สอง ตัวนี้กับป้าใหญ่อยู่
ไปครับ
บ่แม่นป้าใหญ่ดอกห่วยเนี่ยเนาะบ่น้อง
ห่วย เลาะไป
คันน้ำนั่นที่ก็ออกอยู่นี่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหัวตะปุงเพิ่นยุคโคกเนาะบ่แม่นน้องใหม่ นั่นน่ะ น้องใหม่โคกค่ะ นี่เด้ ว่าน่ะ ก็ไปเครื่องกับตาอยู่ดิก็แม่นวานฝนบ่มาสุดสภาพี่น้องไปป้ากระซะอีกอยู่อันนี้เบิ่งพุ่นน่ะดำไปเมิดค่ะฟ้าน่ะ ได้มาใบน้องใหม่น้อยนี่เติมกันอีกว่าจะไปหาตั้งแต่ว่าจะว่าเขาน้องใหม่ไผปลาได้จะไปหาน้องใหม่กระซะสั่นมือนี่ได้เครื่องกับตา ได้ต้มนึงเนาะเถอะเนาะ
ได้ต้มเยอะ
หม้อนึงพี่น้องต้มไปกินค่ะว่าได้ขายมือหนาเขาก็ค่อยไปหา ขายน้ำกันโอ้ไปหาได้หลายๆเขาก็ค่อยต้มไปขายน้ำกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปสาวเสริมและกันให้หูดำเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านสวัสดีครับ
สเสริมมักพี่น้องนะคะ